สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNick ครับและในตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในช่วงรีวิวมังงะนะครับผมโดยมังงะที่ผมจะเอามารีวิวในครั้งนี้นะครับผมนั่นก็คือเรื่องนี้ครับผม School Zone นะครับผมนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมเคย ทำพูดถึงเอ่อ แอล ซี ของมันไปแล้วนะครับผมนะและตอนนี้เนี่ย หน้าปกของช่องผมเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นรูปของตัวละครในเรื่องนี้ตัวหนึ่งนะผมนะที่เป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างชอบมากที่สุดแล้วในเรื่องนี้นะครับผมนะเรียกได้ว่าเปลี่ยนโปรไฟล์ต้อนรับรอเลย สำหรับเรื่องนี้นะครับถ้าหากว่า คุณเนี่ยไปที่งานหนังสือนะผมจะมีให้ซื้ออยู่ข้างในงานเลยแต่ว่าถ้าเป็น คนที่อยู่ต่างจังหวัดนะผมนะเขาเนี่ยจะเอามาวางขายในวันที่ยี่สิบนะครับผมนะซึ่งผมก็เป็นสายต่างต่างจังหวัดนี่แหละครับผมนะก็เพิ่งจะได้อ่ะทีนี้เรามาดูตัวของตัวเล่มกันนะครับผมตรงหน้าปกนี้นะผมก็จะเป็นรูปของตัวละครเอกหลักนะผมนะแบบโล่งๆเลยมีแค่ตัวละครเอกอย่างเดียวแล้วก็ตัวหนังสือวางอยู่แค่นี้นะครับผมนะมันดูแบบเคลียร์ดีนะผมนะซึ่งตัวเอกที่อยู่ตรงหน้าปกนี้ก็คือ K นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตรงสันนะครับผมนะตรงสันก็จะเป็นรูปหน้า K เหมือนเดิมนะราคาก็สิบบาท นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยมันก็คือพวกเนื้อหาข้างในเล่มนะผมนะเอามาเรียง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 กันนะผมแล้วก็ เอ่อเอาสีแดงมาแปะไว้นะครับจะเรียกว่ายังไงเนี่ยเออเรียกว่าสีแดงแปะไว้นี่แหละนะครับ นะก็จะเป็นแนวตลกนะผมอยู่ในหมวดหมู่ทั่วไปนะครับ อาทีนี้เรามาดูตัวของปกในนะครับผม ซึ่งตัวของปกในเรื่องนี้นะครับผมมันก็จะเป็นพวกไดอะล็อกคำพูดต่างๆนะผมนะที่ ที่ตัวละครในเรื่องเขาพูดกันนะครับ เนี่ย เต็มไปหมดเลย นะผมนะเป็นปกในที่ง่ายๆดีนะผมนะเอาไดอะล็อกพูดคุยมาใส่เนี่ยก็จะมีอะไรเนี่ยไปไหนนะเป็นยัสเดะนี่ดีจังเลยนะอะไรพวกนี้นะครับผมนะเอาพวกแบบคำพูดในเรื่องมาแปะไว้นะครับ อ่านี่ก็จะเป็น รูปหน้าปกข้างในนะผมก็ก็จะเผยตัวของเลเนี่ยผมเนี่ยเลนะผมแล้วก็เคนะครับผมนะ ตัวเอกหลักของเรื่อง อันนี้ก็จะเป็นตัวของ สารบัญ นะครับผมนะซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด กี่ตอนเนี่ย โอ้ยาวมากเลยอะ ผมว่ามีหมื่นนะครับ อ่ามีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ตอนนะผมแล้วก็ตอนพิเศษอีกเอ่อสามนะครับผมนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการ์ตูนสั้นเขียนลงเว็บมาก่อนนะผมมันก็คือเอาพวกการ์ตูนสั้นเหล่านั้นแหละมาอัดลงในเล่มนะผมมันก็เลยจะ ดูแบบมีตอนเยอะหน่อยนะครับผม นะ แต่จริงๆจริงๆเขามีบอกอยู่นะอ่าผมลืมผมลืมเอาให้ดู เอ่อเนี่ยตรงนี้นะครับผมเนี่ยตัวของคนวาดนะฮะเนี่ยเขาบอกอยู่ว่าเขาเขียน เอ่อลงเว็บนะครับผมนะซึ่งเขาเนี่ยก็ ดีใจมากๆนะครับผมนะที่แบบ เนี่ย จะมีหนังสือของเขาเนี่ยไปเรียงอยู่ในร้านหนังสือแล้วนะครับผมนะซึ่งตัวเขาเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยชอบแบบพวกแนวยูริแบบนิสัยก้าวร้าวสุดๆไปเลยตรงนี้ครับผมนะ ก็สำหรับตัวเรื่องนะผมเอาจริงๆตัวเรื่องเรื่องนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะผมก็จะเล่าไปที่ตัวของ ตัวละครเอกหลักสองคนนะครับผมนะซึ่งคนแรกนี้ก็คือเนี่ยครับผม สุกิอุระเคนะครับผมนะอยู่ม ห้านะครับผมหรือว่าถ้าทางญี่ปุ่นเนี่ยจะเรียกว่าเออมปลายปีที่สองใช่ไหมอ่านะครับผมนะซึ่งตัวของเธอเนี่ยมาปลุกเพื่อนสนิทของเธอคนหนึ่งนะครับผม นะ ที่ชื่อว่าเลนะผมเนี่ยชื่อเต็มก็คือเออ โยเกเอเลนะครับผมนะอยู่ปีเดียวกันนะครับนะซึ่งก็มาปลุกไปโรงเรียนนะผมมาซึ่งคือทั้งคู่เนี่ยกำลังจะขึ้นม ห้านะครับผมนะคือตอนนี้เนี่ยกำลังไปโรงเรียนวันแรกนะครับ เนี่ย สำหรับตัวเรื่องราวเนี่ยมันก็จะเล่า อย่างนี้ครับผมก็คือเป็นเรื่องราวของทั้งคู่นะผมนะในชีวิตวัยเรียนมปลายที่สุดแสนจะบ้าบอนะครับผมนะคือ ทำตัวกันแบบกาวๆบ้าบออะไรกันนะครับผมเดี๋ยวพักหลังๆเนี่ยจะมีตัวละครอื่นมาเสริมนะครับคือมันจะเป็นแนวยูริที่แบบ ขายความกาวฮะความบ้าบอคือ ไม่ต้องพกสมองอะไรมากมายครับผมนะมาเสพความกาวที่ตัวละครในเรื่องมันจะมอบให้นะครับผม นะมีแบบแบบความบ้าบอเต็มไปหมดอะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่แบบจะมาหวังเสพในเรื่องครับผมนะเรื่องนี้บอกเลยว่าไม่แนะนำนะครับผมนะแต่ถ้าใครที่ชอบแนวยูริ ชอบอะไรกาวๆอะไรพวกนี้นะครับผมนะเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะคือเรื่องของการแปลพวกบทพูดคุยนะครับ คือ บทพูดคุยเนี่ยมันจะแบบค่อนข้างที่จะดูหยาบอะแต่ว่าไม่ได้หยาบคายมากขนาดนั้นนะครับผมนะคือมันหยาบในระดับที่แบบพวกเพื่อนสนิทเขาคุยกันอะเออคือในชีวิตประจำวันของเรามันก็ต้องมีแบบบางคำที่เราแบบคุ้นเคยอะฮะ แต่ถามว่าพวกคำหยาบจริงๆเนี่ยมันมีไหมก็มีนะครับผมนะอย่างเช่นแบบ อีฮา แม่งตอแหลอะไรพวกนี้คือมันมีอยู่นะฮะ <laughs> นั่นแหละครับผมคือหยาบสุดแล้วของเรื่องนี้ที่ผมเห็นนะนะ อย่างก็จะเป็นตอนสั้นนะผมเนี่ยมาไม่เท่าไหร่ก็หมดแล้ว นะ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วล่ะเพราะว่า ในเรื่องมันไม่มีอะไรพูดต่อแล้วผมมันคือแบบแนวยูริกาวๆวันๆของกลุ่มผู้หญิงที่แบบมาทำอะไรบ้าบอกันนะครับ นะคือเรื่องนี้มันมีอยู่แค่นี้จริงๆ นะครับผมนะแต่ว่าก็สนุกนะคือผมชอบเสพกาวอยู่แล้วนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิดีโอตัวนี้ เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวต่อไปนะครับ มาที่ว่าแน่ยังต้องแพ้กับลาเพราะว่าลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม